สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Baby Boy City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเข้าได้เลยผ่าน API และ IP ใต้คลิปนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับนี่เลยตรงซอกตรงนี้เลยนะครับ และเด็กใหม่ทุกคนนะครับวิ่งมาทางขวามือก่อนนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่พอเรามาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับแล้วก็กดรับของเด็กใหม่นะครับ รับตังค์5,000รถป๊อป1อัน แล้วก็ auto farm ด้วย 1 อันนั่นเองครับ ก็คือเป็น auto farm แบบถาวรนะครับ เขาแจกให้ฟรีนะครับ แสดงว่าเราจะได้เล่นแบบ auto farm เลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่แล้วก็เด็กใหม่ทุกคนนะครับ กด Y ด้วย แล้วก็ใส่ item code ตรงนี้นะครับ นี่เลย ใส่ item code แล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่ครับให้ทุกคนพิมพ์แบบนี้นะครับ ยาวหน่อยนะ แต่ว่าของรางวัลที่ได้นะครับ โคตรเยอะนะครับ แจกฟรี 100 point นะครับ ข้าวอีก 5 กระสอบนะครับ นี่เลยแล้วก็มีน้ำเปล่าให้ด้วย 5 อันนะครับ แล้วก็มีอั่งเปาด้วย 1 อันนะครับ นี่แจกแหลกลานเลยนะครับเซิร์ฟนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับอั่งเปาของเราเนี่ยนี่แจกตังค์ครับ1,800นี่ก็แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วก็เด็กใหม่ทุกคนนะครับที่ว่าได้ ไอ้รถป๊อปมาแล้วนะครับ ก็มาเสกตรงนี้ได้เลยนะ นี่เลยกด H แล้วก็เสกรถได้เลยครับนี่แล้วก็ออกไปแว้นในเซิร์ฟได้เลยนะครับ และต่อไปมีของมาขายด้วยนะครับเซิร์ฟนี้แจก point ให้ทุกคน 100 point นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเติมเพิ่มก็ติดต่อกับแอดมินที่ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อสนับสนุนเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ point กันหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้ามี 100 point ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็แนะนำที่ร้านค้า donate รวมตรงนี้นะครับ มันก็จะมีไอเทมต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีกาชาปองอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาแค่ 20 coin เท่านั้นนะครับ ซื้อได้น่าจะประมาณสัก 5 ลูกนี่แหละนะ นี่เลยผมซื้อแล้วนะอ่ะทีนี้ถ้าเราจะเปิดนะครับ เราก็เปิดจากกระเป๋าของเราได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นกาชาปองเนาะโอเค แล้วก็กดใช้นี่เลย ถ้าเรากดใช้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ เราต้องใส่เลขเข้าไปนะครับ เรามีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเปิดทีเดียว 5 ลูกครับ ก็เลือกไปเลย แล้วก็กด Open นี่มาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> มาลุ้นดู โอ้โห ถือว่าโชคดีมากนะครับ ตอนนี้ผมได้เงินแดงมาหมื่นกว่าเลยนะครับ แล้วก็ได้เงินเขียวมาอีก 8,000 นะครับ เงินแดงนี่ยังไม่แลกเป็นเงินเขียวด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับ เนี่ยแค่ 5 ลูกเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูงานแรกในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับ บอกเลยว่า map โคตรสวยนะครับ มันก็คืองานเก็บมะพร้าวเองครับ นี่โอ้โหดูดิเราวิ่งเข้ามาในทุ่งมะพร้าวนะครับ นี่เลยแล้วก็มีพี่สาวตำรวจคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังโหนอยู่ต้นมะพร้าวนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันดูนะครับ ต้นไหนดี ต้นไหนน่าเก็บนี่เลย เก็บต้นนี้เลยครับ นี่เราก็จะได้โหนเป็นลิงนั่นเองครับ แต่ว่า map ในเซิร์ฟนี้สวยดีนะ นี่เราก็มาเล่นดูได้นะครับ แล้วก็เปิด auto farm ด้วยง่ายๆ นี่เลย มันก็จะ auto farm ให้เราทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับ ดีเลย เดี๋ยวลองเก็บดูสัก2-3อันนะ นี่ต้องแนะนำ auto farm ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เล่นง่าย แล้วก็ auto farm แบบถาวรด้วยนะครับ ถ้าเราจะหยุดนะในการ auto farm นะครับ กด Y แล้วก็เลือกไปที่ auto farm ตรงนี้ นี่เลย มันก็จะหยุดให้เรานะ เดี๋ยวมาดูกันฮึบ นี่แล้วมันก็จะไม่เก็บต่อนั่นเองครับเพราะว่าเราปิด auto farm นั่นเองเนาะนี่วิธีเล่นก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับและหลังจากที่เราเก็บมะพร้าวมาแล้วนะครับง่ายมากแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะแล้วก็มา process กับตาลุงคนนี้นะครับนี่มายืนเท่กับลุงนี่แหละนะ <laughs> แล้วเราก็จะได้น้ำมะพร้าวมานั่นเองครับนี่เล่นง่ายมากแล้วก็ map สวยดีนะนี่ชิวๆนะครับแบบอารมณ์แบบชาวเกาะอะไรเงี้ยต่อไปเป็นงานจกปูนครับมาจกเลยนี่ถ้าใครจะจกปูนนะครับต้องเลเวล2ขึ้นไปนะครับแล้วก็การจกปูนนะครับจะต้องกดให้ตรงขีดขาวๆด้วยนะครับอุ้ยทำไมยากจัง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไหมฮึบ หุ้ยได้เฉยเลยว่ะ นี่ถ้าจกปูนนะครับต้องทำแบบนี้นะครับแต่ขีดขาวๆมันเล็กนิดนึงนะครับแต่ก็เหมือนมันจะง่ายอยู่นะนี่เลยผมก็ยังได้นะครับพลาดแค่น่าจะครั้งเดียวเองนะครับหรือ2ครั้งเนาะนี่เลยแล้วก็ในเซิร์ฟครับต้องมีตำรวจอย่างน้อย2คนนะครับนี่ตอนนี้เห็นอยู่คนหนึ่งนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนี่และเราก็จะติดดาวขึ้นมาในทันใดนี่เองครับหลังจากจกปูนได้เนาะและจุดจกปูนอีกที่หนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับลองสังเกตดูนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่อันนี้บอกใบ้ให้นะครับเขาน่าจะไม่ได้เปิด map ให้ดูนะครับเขาเรียกว่านะไม่ได้เปิดไม่ได้บอกนะครับว่าจุดไหนนะครับนี่เลยทุกคนลองสังเกตดูนะครับดู minimap ก็ได้นะครับนี่จุดจกปูนในเซิร์ฟนี้ <laughs> จกปูนก็จกเหมือนเดิมเนาะจกคล้ายๆกันนั่นเองครับนี่เลยก็มากับพี่ตำรวจหญิงอีกแล้วครับท่านนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมเนี่ยน่าจะได้แหละเนาะฮึบเขาให้นี้ได้จกปูนนะครับแล้วก็จะติดดาวทุกๆ ครั้งที่เราจกปูนได้นั่นเองครับและจุดต่อไปที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนั่นเองครับเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปนะนี่เป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้ดูง่ายดีนะครับเราวิ่งมาตรงนี้แล้วก็กด N นี่มันจะมีสร้างอาวุธกับสร้าง item นะครับถ้าเราเลือกไปที่สร้างอาวุธนะโอกาสติด 50% เลยนะถือว่าเยอะนะครับเนี่ยนี่เลยมีปืนยิงล้มด้วยนะครับเอาไปแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้ายิงหลายทีก็น่าจะตายนะครับ <laughs> แล้วก็จะมี เขาเรียกว่านะสร้าง item นะโอกาสติด 100% เลยนะครับนี่มีผ้าพันแผลกับผ้าห่อศพนะครับโอกาสติด 100% กันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็จะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดซ้อมอาวุธนั่นเองครับนี่เลยแล้วก็เข้าไปเลยนี่จุดซ้อมอาวุธนะเข้ามาในจุดซ้อมอาวุธนะครับก็จะมีจุดที่เรามายืมอาวุธได้นะครับนี่ครับเรามาบวกกับเพื่อนได้เลยนะครับโอ้โหดูดิอย่างเฟี้ยวเลย <laughs> ในเซิร์ฟนี้มีงานเก็บรังผึ้งด้วยนะครับแต่ว่าเราจะมาเก็บกันตรงสนามนี้เลยนะครับนี่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเก็บกันดูนะครับแล้วก็ตอนที่เราเก็บนะเราสามารถที่จะใช้ auto farm ได้นะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้ auto farm นะนี่เลยมันก็จะเก็บแบบปกตินะครับถ้าเราจะกดใช้ auto farm นะครับเรากด Y แล้วก็เลือกไปที่ auto farm ตรงนี้นะนี่เลยมันก็จะเปิดใช้งานเป็นสีเขียวๆนะครับแล้วมันก็ จะ auto farm ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับแบบนี้เลยนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับมันก็จะเก็บให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองเนี่ยอัตโนมัตินะ <laughs> <laughs> นี่ครับถ้าเราจะหยุดนะง่ายมากนะครับแค่เรากด Y นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Auto Farm ตรงนี้นะแล้วก็กดเลือกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะไม่เก็บให้เรานั่นเองครับนี่เลยอ่ะนี่ครับง่ายๆเลยนะแล้วก็ไอ้รังผึ้งตรงนี้นะงานตรงนี้ครับเราต้องเก็บให้ได้3รังนะแล้วก็เอาไป process อีกครั้งหนึ่งนะครับและจุด process ครับก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะครับตามพี่ตำรวจหญิงคนนั้นไปนะครับโอ้โหเด็กเขาวิ่งเร็วจังเลยตามไม่ทันนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะวิ่งมาวิ่งมา น่าจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยไม่ไกลเนาะ นี่แอบอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็มา process กับเจ้าคนนี้นะครับกด N นี่ process เฮ้ยมีท่า process ด้วยว่ะ ทำอะไรเนี่ย <laughs> ท่า process อ๋อได้น้ำผึ้งมาว่ะและงานต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานผลิตรถยนต์นั่นเองครับนี่จุดตรงนี้เลยนะครับนี่ถ้าใครไม่มีตังค์นะครับแนะนำให้มาทำงานนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเล่นง่ายมากนะครับโอ้โหดูดิเสื้อโคตรเท่แล้วเราก็ ทำตามจุดต่างๆนะครับมันจะมีจุดสีแดงๆขึ้นอยู่นะครับนี่วิ่งเข้ามาเฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะครับนี่เลยเราก็จะได้ถาดเค้กมานะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ <laughs> แล้วก็นำมาใส่ล้อรถแบบง่ายๆเลยนี่รอทีละคนนะครับเฮ้ยคนนี้ทำไมทำนานจังเฮ้ยผมจะทำด้วยครับ <laughs> แย่งจุดกันนี่เลยอ่ะแค่เราวิ่งเข้ามาเฉยๆนะนี่เลยเหมือนจะต้องรอทีละคนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่เลยแล้วก็นำล้อมาใส่นะครับล้อโคตรสวยนะนี่เป็นรูปเงินเลยว่ะ ฮึบเขาให้แต่ยังไม่หมดนะครับต่อไปเป็นอะไร ต่อไป เป็นเหมือนสเกิร์ตหน้านะครับนี่เลย นี่เราก็ไปใส่เป็นเหมือน ของด้านหน้าเนาะที่กันชนอย่างนี้กันชนกันชนนี่เลยแล้วก็นำกันชนมาใส่นะครับนี่โอ้โหดูดิ <laughs> เป็นช่างผลิตรถยนต์นะครับเนี่ยนี่ได้ตังค์เยอะแน่นอนฮึบเขาให้อ่ะแล้วก็สังเกตในแชทนะจะมีโค้ดให้ใส่ตลอดเลยนะครับเด้งขึ้นมาตลอดนะเผื่อใครอาจจะจำไม่ได้หรือลืมเนาะ นี่ไงแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่อรถนั่นเองครับนี่เอาท่อรถมาใส่ฮึบเขาให้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำตั้ง3-4 อย่างนะมันจะได้ตังค์เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันฮึบเขาให้ อ่ะโอเคแล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็นเครื่องใช่ไหมนี่เลย เป็นเครื่องรถนะครับฮึบเขาให้โอ้โหอ่ะแล้วก็นำมาใส่ตรงเนี้ยฮึบเขาให้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า ได้เยอะแค่ไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับ1 2 3เฮ้เขาบอกว่า ทำเสร็จแล้วอ๋อนี่ไงได้ตังค์200ว่ะแล้วก็ได้ XP มาด้วยอีก10นะครับนี่ก็ถือว่าได้อยู่นะและในเซิร์ฟนี้มีระบบห่อศพแล้วก็ระบบจกศพด้วยนะครับถ้าเราจะจกศพจกได้เลยนะครับเราก็พิมพ์ทับจกศพนะครับจกศพแบบนี้เลยถ้าเพื่อนตายนะครับนี่เลยแล้วก็เว้นวรรคตามด้วย ID นะครับอย่างเช่นเพื่อนผม ID 1นะนี่จกศพครับถ้าสมมุติว่าเราจะจกศพนะครับจกตำรวจไม่ได้นะครับแต่ว่าจกผู้เล่นทั่วไปได้นะครับแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับก็จะเป็น ระบบ แบกศพนั่นเองครับนี่เลย BAG ครับแบกศพนี่แล้วก็เลือกไปที่ศพนะนี่แล้วก็เลือก ID แล้วก็รอเขากดตกลงนะครับเพื่อนของเราก็จะมาอยู่ด้านหลังกระเป๋าของเราแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นระบบง่ายๆของเซิร์ฟนี้เลยนะครับนี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม